สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกันทุกคนเลยนี่ เจ้าหมาเรามาเปิดดูกันว่าเราจะได้สีอะไรชุบชุบว้าวเปิดยากตรงไหนวะ นี่ เปิดง่ายครับปอกกล้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมาเดินถอยหลังนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแว่นด้วย ตั้งชื่อให้มันว่าอะไรดีชาปลาฉลาม เจ้าก็ตาย โอ้โหโอ้โหโอ้ผึ้ง
นั่นมันมาทำไม
Dinosaur. Dog สุนัขไทรเซราทอปส์เปิดตรงไหน ว้าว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 เปิดเลยค่ะน้องชีต้า
บี้ มีตาเหรอคุณองุ่น
มีครับ นี่มาแล้วโว้วว้าวว้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ บ๊ายบาย